ขอทักทายพี่น้องสายเขียวช่วงเย็นนะครับ อ่าเย็นวันนี้พิเศษมากครับจะพาพี่น้องมารู้จักกับยางพลวง ลูกยางพลวงเป็นภาษากลางนะฮะ ภาษาอีสานเรียกลูกกุง นี่ครับพี่น้อง ไม้กุงนะครับผม นี่คือลูกของเขาเป็นแบบนี้มีสองปีก นะครับ แต่อันนี้ค่อนข้างเล็กนะครับเพราะว่าลูกต้นของเขานี่ลูกดกมาก นี่เดี๋ยวให้พี่น้องดูต้นเขานี่ครับ อยู่เบื้องหน้านี่คือต้นกุ้งอ่าหรือต้นยางพลวงนะครับ นี่ครับ อยู่บนต้นนี้ยัง ยังดกอยู่นะฮะ แต่อันนี้ย้อนแสงคงมองไม่เห็นนะครับ เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับพี่น้อง เป็นไม้เนื้อแข็งแล้วก็ เป็นไม้ที่อยู่ในวงยาง อีกชนิดหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ส่วนใหญ่จะมีอยู่ทาง ภาค อีสานกับภาคเหนือ ภาคเหนือจะเรียกใบจะเรียกต้นตึงนี่ครับมาดูใบของเขา นี่ครับใบใหญ่นะครับพี่น้อง นี่ครับ สมัยโบราณจะเอาไปทำเป็น ทำเป็นฝาบ้านนะฮะเอาไปสานกับไม้ไผ่ทำเป็นฝาบ้าน นี่นะครับ คน สักสามสิบปีให้หลังนี่จะรู้จักดีนะครับ คนอีสานจะเอาไปทำเป็นฝาบ้าน พี่น้องทางภาคเหนือหรือว่าพี่น้องชนเผ่าเขาจะไปทำเป็นหลังคานะครับทำเป็นตับ เหมือนเหมือน เหมือนหญ้าคาแต่เขาจะใช้ใบ ใบกุ้งนะครับ นี่ครับ อันนี้ ใบแห้งของเขานะครับปกติแล้วเขาจะมีใบใหญ่มาก ในบริเวณนี้ครับพี่น้องมีเยอะมากนะครับโอ้โหหลายสิบต้นนะฮะนี่ครับที่เห็นนี่คือต้นกุงทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับ บ้านพี่น้องยังมีไหมฮะต้นกุง นะครับ อ่าสวัสดีนะครับผมพี่น้องที่เข้ามาชมวันนี้มาเก็บ โชคดีฮะ <laughs> มาเก็บกุงเอาไปเพาะกัน เพราะคนส่วนใหญ่ เพาะแต่ยางนานะครับยางนานั้นมีเยอะแต่วันนี้เราจะมาเก็บเพื่อนของยางนาก็คือ ลูกกุงนะครับ อ่านี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องมาดูความพิเศษนะฮะผมมาเจอพอดีโอ้โหเลยอยากมาเล่าสู่ฟัง นี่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 ครับ พี่น้องเห็นไหมครับนี่อะไรฮะ นี่คือเห็ดเพาะนะฮะ <laughs> นี่ครับ แตกสปอร์ปล่อยสปอร์ไปแล้วนะครับ ในบริเวณนี้มีเยอะมากครับผมนี่ครับ ใครปลูกต้นกุงแล้วจะได้กินเห็ดเผาะนะครับ นี่ครับ นี่คือดอกที่เขาแก่แล้วเขาก็ปล่อยสปอร์นะครับ เขาก็จะแตกออกอ้าออกนี่ครับ นี่เห็ดเผาะครับพี่น้อง นี่ครับผม นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูสปอร์เขาเป็นแบบนี้ นี่คือหน้าตาของสปอร์เห็ดเผาะนะครับพี่น้อง พอแก่มาเขาก็จะ ปล่อยสปอร์เพื่อที่จะ สืบเผ่าพันธุ์ต่อไปนี่ครับ เยี่ยมจริงๆเลยนะครับฉะนั้นเมื่อสักครู่ ถามเจ้าของพื้นที่แล้วเขาบอกโอ้โหบริเวณนี้มีเห็ดเผาะเยอะนะครับมีเห็ดเผาะเยอะ นี่ครับ อันนี้คือหลักฐานชิ้นสำคัญเลย <laughs> นี่ครับ อันนี้เกิดเองตามธรรมชาติครับพี่น้อง อืมนี่ครับ ใครชอบกินเห็ดเผาะบ้างครับผม ยกมือให้ดูหน่อย อ่าใหม่ๆนี่ราคาแพงมากนะครับกิโลละ สองสามร้อยนะฮะ <laughs> เห็ดเผาะนี่ไม่ธรรมดานะครับ แพงมาก นี่ครับ นี่ครับลูกเขาเป็นแบบนี้ ปัจจุบัน มีค่อนข้างจะน้อยลงนะครับต้นกุง เพราะว่า มีแต่คนตัดไม่ค่อยมีคนปลูกเท่าไหร่ และที่สำคัญมัน เอ่อเขาเรียกว่า มันไม่ค่อยดกนะฮะแต่ละปี นะครับเท่าที่ผมเห็นนะฮะ เท่าที่ผมเห็นไม่ค่อยดกเป็นลูกไม่ค่อยดกเท่าไหร่ไม่เหมือนต้นยางนา นะครับ ตามร้านขายกล้าไม้ก็ไม่ค่อยพบเจอนะครับส่วนใหญ่ก็จะเพาะแต่ยางนา ไม้กุงนี่พบน้อยนะฮะมีคนเพาะน้อย แต่พี่น้องหลายคนก็สนใจนะครับอยากได้ เอาไปปลูกไว้เพราะว่ามันค่อนข้างหายากแล้วโดยเฉพาะต้นพันธุ์นะครับ วันนี้ก็ถือว่าโชคดีมากมามาเจอนะครับเดี๋ยวเอาไป เพาะ แบ่งปันนะครับแบ่งปันให้พี่น้องคนที่อยากจะปลูก อนาคตก็ได้กินเห็ดด้วยนะครับ นี่นะครับทีมงานเรากำลังเก็บกันนะฮะนี่ครับ นี่ครับ ต้นกุงนี่ก็ชอบที่โคกนะครับพี่น้องที่โคกที่ดอนนะครับ อชอบ ที่โคกที่ดอน เป็นไม้ทนแล้งเนื้อแข็งนะครับใช้ในงานก่อสร้างบ้านได้นะครับ <coughs> นี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ลูกของเขา ใบก็เป็นใบใหญ่มาก ฮ่านี่ครับ ใบของเขานี่มีขนาดใหญ่โตมโหฬารนะครับ ถือว่าเป็นโอกาสดีมากครับ วันนี้โชคดีมากมาเจอร่วงเยอะมากนะครับ ต้นนี้ดกมาก อ่านี่ครับ อ่าถ้าใครสนใจนะครับ ก็ติดตามต่อไปก็แล้วกันนะครับ ถ้าอยากพี่น้องอยากได้ต้นพันธุ์ไปนะฮะ เดี๋ยวสวนเขียวหมื่นปีเรามาเก็บแล้วเอาไปเพาะเอาไว้แบ่งจำหน่ายให้พี่น้องเอาไปช่วยกันปลูกอนุรักษ์เอาไว้นี่ครับ เพราะว่ามันน่าปลูกมากนะครับ ได้ประโยชน์เยอะเลยนะครับ ใบก็สวยงามปลูกแล้วก็ได้กินเห็ดเพาะนะครับ เหมือนที่เอาให้พี่น้องดูเมื่อสักครู่นะครับ โอเค ขออนุญาตเก็บลูกไม้ก่อนนะครับ ก่อนมันจะมืดค่ำขอบคุณพี่น้องที่มาติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ